พระธรรมคำสอนหัวข้อสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ คือ ฐานที่เป็นที่ตั้ง ของการกำหนดของสติ เพื่อจะพิจารณา มีทั้งฐานที่เป็นฐานกาย ฐาน เวทนา ฐานจิต และฐานธรรม เพราะการที่เราจะเจริญสติเนี่ยเราต้องมีฐาน ฐานที่ตั้งของ สิ่งที่เราจะกำหนดหรือพิจารณา การพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงก็คือการทำวิปัสสนา ดังนั้นสติปัฏฐานสี่จึงสำคัญมากในการที่จะ ปฏิบัติธรรมนะครับ ซึ่งมีอยู่ด้วยสี่ ประการด้วยกันหรือสี่ฐานด้วยกันนะครับ ฐานที่หนึ่งก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตั้งสติ กำหนดพิจารณาที่กาย นะครับ คือให้รู้กายดูกายนั่นเองนะครับ อันที่สองเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตั้งสติกำหนดพิจารณาเวทนา คือให้เราพิจารณาความรู้สึกของเรานะครับ ว่า พึงพอใจไม่พึงพอใจชอบไม่ชอบยังไงบ้าง หรือว่าเฉยๆนะครับ หรือ ชอบก็ไม่ใช่ ไม่ชอบก็ไม่ใช่นะครับ อันที่สาม จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตั้งสติกำหนดพิจารณาจิต จิตคิดยังไงก็รู้นะครับ ว่า ปรุงแต่งอะไรก็รู้ นึกคิดอะไรก็รู้นะครับ จิตไหลไปไหนก็รู้นะครับ อันนี้ก็คืออันที่สาม อันที่สี่ก็คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน การตั้งสติกำหนดพิจารณาธรรม นะครับ คือ เมื่อจิตเราเนี่ย มี เกิดความโลภความโกรธความหลงอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย มี ธรรมะ หรือหัวข้ออะไรที่มาประกบหรือ มาพิจารณาได้ ก็มาพิจารณาไม่ว่าจะ กายกายของเราไม่เที่ยง เอาไตรลักษณ์มาพิจารณากับกายของเราไม่เที่ยง กายของเราเป็นทุกข์ กายของเรา บังคับบัญชาไม่ได้เป็นอนัตตา นะครับ หรือมาพิจารณาศีล มาพิจารณาสมาธิ มาพิจารณาปัญญานะครับ ก็เอาหัวข้อธรรมต่างๆมาพิจารณานั่นเองนะครับ มาเป็นฐานที่ตั้งของการพิจารณา กายเวทนากายเวทนาจิตและก็ธรรมนะครับ เป็นเรื่องสติปัฏฐานสี่นะครับ สาธุ สาธุ